ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนน์ครับผม <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับช่วงเจ๋งหรือเจ๊ง EP 14 <laughs> ก็มาถึงคราวซัวจาก episode ที่แล้วก็ <laughs> ได้แต่เกลือผม <laughs> ถึงแม้จะได้มา 4-5 ก้อน แต่ก็ไม่ใช่ option ที่อยากจะได้ <laughs> คราวนี้โค้งสุดท้ายผมก่อนการอัปเดตหน้า ก่อนที่กิจกรรมมันจะหายไปผมก็รีบเปิดอัญมณีต่อเนื่องผมตอนนี้ก็มีอยู่ 2,000 ก็คาดว่าจะลงทีเดียวเลยผม 2,000 <laughs> ถ้าดวงดีก็คงจะได้ speed กับจุดอ่อน <laughs> ก็อย่าลืมผมว่าอัปเดตหน้าก็มีการ คาดการว่า skill passive หน้า 4 จะเข้ามาผมซึ่ง น่าจะใช้ ruby รวมทั้งหมด 9,000 กว่าๆถึง 10,000 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับผม แต่เขาบอกกันว่าประมาณนี้ก็ สำหรับคนที่อยากจะเก็บ ruby ไปอัพ skill หน้า 4 ก็ได้เลยครับผม ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน แต่สำหรับผม <laughs> โดยส่วนตัวนะ skill ก็เดี๋ยวค่อยๆมาอัพทีหลังก็ได้ผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง arena หรือแข่งอะไรกับใครอยู่แล้ว แต่ไอ้ gem speed เนี่ยคือนานๆมันจะมาทีครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสให้ลุ้นเนี่ยเราก็ขอใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุดผมอีกอย่างนึงครับผม มีการคาดการณ์ว่าอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยจะมีเกี่ยวกับมาริโออะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นข่าวหลอกก็ได้ผม ซึ่งเดี๋ยวเราดูอัปเดตจริงๆเลยดีกว่า วันพฤหัสหน้านี้ที่จะมาถึง มันเป็นงานเสียเวลา โรโล <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิต้องเต้นหน่อยผม <laughs> มาเช็คดวงดีกว่า <laughs> ว่าจะได้หรือเปล่า 2,000 บี้ ค่อยๆเปิดนะผม อัญมณีหวังว่าคงจะได้ speed กับจุดอ่อนอย่างละอัน อันที่หนึ่ง ปรับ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 หมุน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  <laughs> โอมจงมาอันแรก โอ้โห เปิดมาก็ <laughs> ไม่เป็นไร อันที่สอง ปรับ สามปรับ เงียบ สี่ ปรับ ห้า หก โอ้ 5 ดาว 7 8 9 10กดให้ได้กล่อง S เลยก็ได้ผม 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 อันเงียบกริบเลยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 เต็มครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์ของแป๊บนึง โอเค หลังจากเคลียร์ช่องเก็บของแล้ว รู้สึกว่าจะครึ่งทางแล้ว <laughs> แต่แววเจ๊งนี่ โอ้โห6ดาวผมซึ่ง ทำไมไม่เป็นเจมอื่น <laughs> ทำไมต้องเป็นนี้ตอบโต้ <laughs> 30 31แล้ว32หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วก็กดต่อไป34 35 36 37 38เฮ้ยไม่มาเลย39 40 41 2โอ้โหครึ่งทางแล้ว ไม่มา เฮ้ย 1,000 แล้วนะไม่ได้สักก้อนเลยเหรอ ทำไมมันใจร้ายอย่างนี้เนี่ยเรท <laughs> ก่อนหน้านี้นี่ยังได้เลยนะ <laughs> ขอหน่อยอีกสักเม็ดนึง ไม่นับแล้วค่อยๆกด มาไหมไม่มามาหน่อยสักก้อนไหมไม่มา ขอก้อนหนึ่งไม่ให้ เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้ ค่าความเสียหายโจมตี 10% แถมเป็นสีฟ้าที่คุณสะบัดหัวที่สุด อีกโอ้ อีกสักเม็ดได้ไหมขออีกสักเม็ดนึงขอกำลังใจหน่อยอีกสักเม็ด อุปกรณ์เต็มอีกแล้ว <laughs> ขออีกสักเม็ดหนึ่งได้ไหม ขออีกสักเม็ดหนึ่ง จะได้ ไหมไม่ได้5 ดาวขออีกเม็ดหนึ่ง ได้ไหมไม่ได้ ขออีก กล่อง S เลยเอ้ากล่อง S เลยนะจุดนี้ อีก450โอ้โหอีกไม่กี่ก้อนขออีกสักเม็ด อีกเม็ดหนึ่ง ขอหน่อยมาหน่อยไม่มา มาหน่อย เริ่มนับถอยหลังแล้วเอามาอีกหน่อยขออีกเม็ดหนึ่ง อีก6 เม็ด อีก5 เม็ด อีก4ไม่มาเลยอีก ใกล้ละ เอามาหน่อยไม่ได้ ขอหน่อย เนี่ยอุปกรณ์เต็มอีกแล้ว <laughs> ต้องขอบอกว่าณจุดนี้ เหลืออีก5 เม็ดสุดท้าย <laughs> ขออีกเม็ดหนึ่ง โอ้โหอีก4 เม็ด จะได้พอ4 เม็ดอีก3 เม็ด2 เม็ด สุดท้าย ขอหน่อยขอหน่อยนะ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 ไม่สุดท้ายนะนะ นะอิส โอ้เพลงมาตึ๊ดณจุดนี้ 2,000 บี้ก็เกลือต่อไป แต่ดวงมันไม่มา จะทำยังไงได้ล่ะเอ่ย ก็ <laughs> ได้ความเสียหายโจมตีพื้นฐาน 10% เอามาใส่กับอะไร <laughs> ไม่มีตัวที่จะใส่ได้ในตอนนี้ <laughs> ถึงอนาคตมาก็ไม่มีตัวจะใส่อยู่ดี <laughs> ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ บัฟโจมตีพื้นฐานเนี่ย เอาเป็นอย่างอื่นเนี่ย <laughs> เอาให้มันมีประโยชน์หน่อยเนี่ย <laughs> มาทำไม โอ้โห ผมบอกเลยผมมีอีก3เม็ด4เม็ดเนี่ยในคลังเนี่ย <laughs> จงเก็บเข้าคลังต่อไป <laughs> ดูของเพียบ กี่เม็ดแล้วเนี่ย ความเสียหาย1เนี่ย2เม็ดที่3 <laughs> มาทำไมเนี่ย3เม็ดเนี่ยไอความเสียหายเนี่ยฮิวด้วยเนี่ยฮิวมาทำไมเนี่ยฮิวอีก1 2ฮิวเหลืออีก2ก้อนเนี่ยแล้วคูลดาวเหลืออีก2ก้อนเนี่ย <laughs> จะบ้าตายเอามาทำไมลบคลังแล้วโอ้สปีดไปไหนเฮ้ยแรงจุดอ่อนไปไหน <laughs> ขอโบยหน่อยรู้สึกหัวร้อนหนักๆ <laughs> ยังมีของปลอบใจกล่อง S โอเค กล่อง S เหมือนเดิมขอไปดูก่อนมีอะไรบ้างลืมแล้ว <laughs> กล่อง S มียอดฝีมือ มีสัตว์เลี้ยง มีสี่จักรพรรดิมีสี่จักรพรรดิมีบาลิสเซเว่นไนมีอุปกรณ์กษัตริย์ บอกเลยนะ ถ้าเปิดแล้วได้อุปกรณ์กษัตริย์ กลับได้สี่จักรพรรดินี่ คงไม่ต้องอธิบายเยอะว่าหัวร้อนขนาดไหน <laughs> ไว้เซเว่นไนท์ขอไม่เอาเดโลน ไม่เอาคิส นอกนั้นเอาหมดไม่เอาลูดี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง เหลืออีก4ตัวเนี่ยสไปซ์ ไอรีน ลาเชล เจฟอ่ะเหลือ4ตัวเนี่ยขอ ไอ4จักรพรรดิเนี่ยอย่าได้เลย <laughs> คือครบหมดแล้วไม่รู้จะ50ยังไงแล้ว <laughs> ไว้เรียกอดี4จักรพรรดิ ได้เทโอ ไม่เอาดีกว่าขอใครแล้วกันกับยอนฮี2ตัวอ่ะ สัตว์เลี้ยงพิเศษ4ดาว ถ้าได้นกลายเชลจะดีที่สุด ยอดฝีมือซ่อนเลน ไม่เอาไอก้า ไม่เอามิโฮ ขอเป็นตัวใหม่เลย โลโล ไหนดูซิว่ากล่อง S เนี่ย จะรอดพ้นไหมจากความเกลือ โหโคตรระทึกเลยเปิดกล่อง S เนี่ย แล้วแบบ เปิดเจมมาแล้วโคตรสวยงานนี่กล่อง S จะเป็นยังไงเนี่ย คุณผู้ชมครับ ช่วยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจมาให้หน่อย <laughs> คือแบบว่าเปิดแล้ว 2,000 นี่แบบโอ้โห แล้วดูได้เจม ทำใจแป๊บ <laughs> กล่อง S โคอี้ จะทำให้ กู้สถานการณ์นี้กลับมาได้หรือเปล่า <coughs> มาโอเคเพื่อไม่ก่อนเสียเวลา น้องถอยหลังเหมือนเดิม 3 2 1 อัพ เอ้ย ข้ารู้ว่าแกอยากได้กันแล้วสิ <laughs> นกลาเชล <laughs> อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ กล่องโคอี้ได้นกลาเชล <laughs> ก็ 2,000 บี้ ถือว่าแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่เท่าที่ควรเท่าไหร่ แต่ เจม ถ้าได้เจมจะดีมากเลย อย่างน้อยๆก็ได้นกลาเชลมา <laughs> ก็ค่อนข้างรู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงผมได้นกลาเชล ผสมหน่อย วิวัฒนาการ อยู่ไหนเอ่ย นกจ๋า โอเค อยู่นี่ ถอดก่อนเอะ เพราะว่านกลาเชลเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวผมที่ค่อนข้างจะดีที่สุดแล้ว <laughs> ที่คนค่อนข้างที่ต้องการเยอะที่สุด วิวัฒนาการ 200,000 ปรับเข้าไป โอเค เรายอมจ่ายผม 2,000 บี้ก็ได้มาผมเดินนกลาเชล 5 ดาวก็ ไม่ถือว่าแย่ แต่ถ้าดีกว่านี้ควรจะได้เจมด้วย <laughs> ใส่สักนิดนึงนะผม อย่างน้อยๆก็ได้มาแล้ว ทำให้คะแนนในการตีบอสลงปราสาทหอคอยนี่ค่อนข้างเราจะดีขึ้นนะผม นิดนึงก็ยังดีนะ <laughs> แต่ถ้าดีกว่านี้ต้องเป็น6ดาวผม เหมือนเดิมครับผม <laughs> ใครมีบี้ก็อย่าลืมเปลกันให้เยอะผมสำหรับ คลิปนี้ episode 14 ไม่รู้เหมือนกันว่าเกลือหรือเปล่าก็พิจารณาให้หน่อยเลยนะผม 2,000 บี้ <laughs> แต่ได้นกมาก็ ไม่รู้เหมือนกันละ ไม่รู้จะตอบยังไงก็ ใครชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยในการทำคลิปที่มีคุณภาพ แล้วก็ ในการเอาบี้มาเปิดผานเล่นนะผม <laughs> เจอกันครับผมเจ๋งหรือเจ๊งคลิปหน้าโชคดีครับ <laughs>